เอาย่างให้มามะ นี่มันสุกแล้วพอแล้วกลัวมันสุก แซ่บ <coughs> แซ่บหลาย เอาตก สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับผู้ชม
<laughs> วันนี้หนูทำอะไรคะ
I'm to make chili.
อ่าฮะ หนูช่วยมามะปลูก พริกวันนี้นะคะ กิจกรรม สำหรับแม่จ๋ากับน้องอเล็กส่วนป๊าป๊าเข้าออฟฟิศนะคะ เมื่อเช้าเนาะ โทรมาเมื่อกี้ว่าจะกลับมาบ่าย 3เนาะซึ่ง เมื่อกี้กะแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่านะคะ อันนี้เพิ่งจะมีแดดออกนะคะ ก็เลยพาน้องอเล็กเข้าสวนนะคะ มาจัดการพริกของเรานะคะ พอดีป๊าป๊าซื้อ ดินมาให้ใหม่เนาะที่แรกแม่จ๋าว่าจะบ่ปลูกนะคะ เพราะว่า แม่จ๋าย่านบ่ได้กินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบ่อยากซื้อดินซื้อหยังเนาะ ในส่วนกระถางคือแม่จ๋ามีเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราปลูกลงกระถางคือเราต้องเปลืองเงินซื้อดิน อันนี้คือเหตุผลที่แม่จ๋าบ่อยากปลูกเนาะแต่ว่าที่แรกเนาะถ้าพี่น้องติดตามคลิปแม่จ๋าก็จะเห็นว่าแม่จ๋าปลูกทิ้งๆขว้างๆที่นี่เขาก็อยากงามเนาะ แม่จ๋าก็เลยรีโตนเขานะคะ แม่จ๋าก็เลยแบบว่า ขยับขยายออกเนาะ ใส่กระถางเพื่อเขาได้งามได้กินทันที่ว่าฤดูหนาวจะมาเหมือนทางนู้นนะคะก็ทยอยได้เก็บกินเรื่อยๆอย่างประมาณนี้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้ปลูกแล้วก็แบบว่า ทิ้งเขาบ่ลงเนาะก็ต้องดูแลรักษาเอานะคะ เท่าที่เราจะทำได้เนาะก็ประมาณนี้แหละนะคะ ในส่วนของรุ่นเดียวกันที่ปลูกทางนู้นเขาก็งามแล้วนะคะเนี่ยตรงนี้งามแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะ ปลูกตรงนี้ต่อไปเนาะขยายใส่กระถาง ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ กิจกรรมสำหรับวันปิดเทอมของน้องอเล็กกับแม่จ๋านะคะว่าจะบ่ปลูกปลูกไปปลูกมาก็ได้หลายกระถาง แต่ว่าแม่จ๋าต้องเอาเขาห่มไว้ก่อนเนาะให้เขาฟื้นโตก่อนจัก2-3 มื้อนะคะ อย่าเพิ่งให้โดนแดดจัดเนาะเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวแล้วก็เขาจะบ่ติดให้นะคะย่านเขาตายเพราะว่าเวลาแดดก็คือแดดแห้งมากๆ อันนี้ก็คือแบบว่าเหลือไว้แค่นี้นะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าบ่ายๆเดี๋ยวมีแดดส่องแดดหยังแม่จ๋าก็จะหาผ้ามาคลุมเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องหาอีหยังมาโรยรอบๆกระถาง เพราะว่าเดี๋ยวตัวทากจะมากินพริกของเรานะคะ นี่แหละประมาณนี้เนาะ ก่อไฟแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอถ่านนะคะ รอเป็นถ่าน เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปเฮ็ดหมัก แล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มสำหรับย่างมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะย่างบาร์บีคิวกินกันที่สวนหลังบ้านของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้บ่าย 3นะคะ แดดร้อนมากๆนะคะ อันนี้เป็นรายการวันนี้นะคะ มีน่องไก่ย่างของน้องอเล็กเนาะ แล้วก็มีเหมือนเป็นไส้กรอกบ้านเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ มื้อนี้บ่มีหมู เพราะว่าบ่นึกอยากนะคะ เพราะว่ากินหมูบ่อยมากเนาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นแบบกุ้ง แล้วก็มีผักมีอะไรประมาณนี้เนาะ ย่างเนาะ แล้วก็แม่จ๋าก็มีข้าวเหนียวนะคะ เทื่อน้องอเล็กเพิ่นอยากกินข้าวเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือย่างกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนมากนะคะ ตอนนี้จะ5 โมงแลงแล้วนะคะ อันนี้เผามันฝรั่งสองหัว แล้วก็เดี๋ยวย่างไก่ให้น้องอเล็กก่อนนะคะ แดดร้อนมากๆ เพิ่นบ่ออกมา ป๊าป๊าก็หลบ แดดตอน5 โมงเย็น โอ้ย สุดยอดพี่น้อง <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนน้องอเล็กกับป๊าป๊าบ่มาเลยมื้อนี้ ตายตายตาย ฮ้อนคัก ไก่ของเราก็ใกล้จะได้แล้วนะนี่หนูเอ้ย มาเด้อลูก ป๊าป๊า น้องอเล็กบ่ออกมาเลย มาด้วย มามาอีก น้องอเล็ก อร่อยไหมไก่ โอเค อันนี้สุกแล้ว ย่างแบบว่าพอเนื้อหวานๆนะคะ บ่ให้สุกหลายนะ สุกหลายกะ สุกหลายเนื้อเขาจะแห้งนะคะ แม่จ๋ามักแบบหวานๆนิดนึง ประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ได้แล้ว ป๊าป๊ากับน้องอเล็กกินไก่และไส้กรอกใกล้จะอิ่มแล้ว <laughs> ไก่เหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง โอเค มาม่าจะกินแล้วนะ ราดอย่างนี้เลย ฉ่ำๆ ว้าว น่ากินมากป๊าป๊าเอาไหม ป๊า เอาน้ำจิ้มไหม ฮะ น้ำจิ้ม ซอส แต่เผ็ดนะ <laughs> มาแล้วหนู เปิดประตูออกมาแล้ว กุ้งสุกแล้วมา เร็วๆ กุ้งสุกแล้วมาลูกมา โน อิ่มแล้วเหรอ เอาใครจะช่วยมาม่ากินเหรอลูก ข้าวเหนียวก็มีมา ข้าวเหนียวก็อร่อย มากินข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวนิ่มๆ อร่อย น้ำจิ้มแซ่บมาก เก้าอี้หนูอยู่ไหน มาเร็วมา เอาอีกไหมป๊าป๊า อร่อย ย่างให้สุกแค่นี้เอาไว้ข้างๆ อุ่นๆไปเรื่อยๆ แซ่บนะคะ ถ้าสุกกูนี่ก็บ่แซ่บ นี่ มาค่ะพี่น้องจ๋ามากินน้ำกันนะคะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็คือ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่า ยังนั่งกลางห่มอยู่นะคะ คือแบบว่าแดดร้อนมากๆมื้อนี้ มึงแน่ห่มตั้งสองอัน <laughs> คักคักคักค่ะร้อนคัก
Park.
หืม
There's everywhere park
Everywhere park.
Jetzt ich die Bahn Park.
อือฮึ อ่ะย่างดีๆระวังไหม้นะ
What do you want here? Yeah.
มันฝรั่งรู้สุกยัง แม่ว่าอีกแป๊บหนึ่ง มาดูให้ มันน่าจะสุกแล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ ตอนนี้แดดกำลังเย็นนะคะลมกำลังมา วันนี้หมดทุกอย่างเลยทั้งไก่ทั้งกุ้งนะคะหมดทุกอย่างเลยวันนี้อร่อยมากนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ แม่จ๋าก็มาต่อไอศครีมมะนาว อร่อย มะนาว แล้วก็ใส่เปลือกมะนาวด้วย ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งเย็น เอาไหมลูก
Mama.
เอาไหม